ตอนนี้เราอยู่กันที่โซน Colorado แล้วนะคะ ห้องพักที่ยามจะเข้าพักวันนี้คือ ซี ศูนย์ สอง นะคะ ซึ่งมองออกไปเนี่ยวิวสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูวิวด้วยนะ ระหว่างทางมาเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันนะคะ ทั้งไวโอมิงแล้วก็ Colorado นะคะ นี่คือวิวหน้าบ้าน โอ้โห เขาบอกว่าดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้คือสวยงามมากๆนะคะ จะเห็นเป็นเตาบาร์บีคิวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือที่นี่ใช้ของยี่ห้อ Coleman นะคะสำหรับเตาบาร์บีคิว แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ค่ะ จะใช้ของยี่ห้อ Snowline นะคะ ขออนุญาตวางกระเป๋าก่อนฮึบ นี่เข้ามาด้านใน ตอนนี้ปิดประตูอยู่นะคะ เดี๋ยวเปิดวิธีเปิดประตูเนี่ย ก็ใช้มือดึงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ล็อกแบบนี้นะคะ วิธีล็อกก็คือแค่ดันเข้าไปนิดนึงนะคะ จะเห็นตัวล็อกตรงนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดค่ะ ก็คือแค่ปลดตัวล็อกมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วดันประตูออกมา ถ้าเราปิดประตูอยู่ด้านในเนี่ย เราล็อกแบบนี้ได้ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็ล็อกด้วยการหมุนขั้นที่สองค่ะ เข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในพอเข้ามาปุ๊บ หาที่เปิดไฟก่อน นี่ ที่เปิดไฟอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เข้ามาปุ๊บสิ่งที่จะเจอนะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ มาให้ดูกันค่ะ ห้องน้ำของ Colorado นะคะ จะใหญ่กว่าไวโอมิงนะคะ แล้วก็แยกโซนด้วยค่ะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องอาบน้ำค่ะ ก็มี shower นะคะ มีสบู่แชมพูไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งอาบด้วยสบายๆเลยนะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็มีกระจกนะคะ มีผ้าเช็ดมือคือเหมือนโรงแรมเด๊ะๆเลยนะ มีทั้ง cotton bud นะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นโซนแห้งนะคะ สวิตช์ไฟด้านบนกับตรงกลางนะคะ ไม่ต้องไปแตะต้องนะคะ เพราะว่าเขาตัดการใช้งานไปแล้วนะคะ ส่วนอันล่างสุดคือเป็นสวิตช์ไฟเปิดปิดห้องน้ำนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากรถ Colorado หรือว่ารถบ้านนะคะ ทั้ง Colorado แล้วก็ไวโอมิงของ Airstream Campsite ปราณบุรีเนี่ยนะคะ เขาใช้ระบบ ห้องสุขาเนี่ยคือ จะไม่ใช่เหมือนกับตึกทั่วไปเนาะเขาก็จะแบบ พวกสิ่งปฏิกูลเนี่ยก็จะลงบ่อเกรอะด้านล่างนะคะ ก็อยากที่จะให้ทิ้งพวกทิชชู่ที่ใช้แล้วนะคะ ลงในถังขยะค่ะ ไม่ต้องไปทิ้งลงในโถชักโครกนะคะ เพราะมันจะทำให้อุดตันด้านล่างค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งน้ำดื่มนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะเป็น อ่างล้างจานล้างถ้วยนะคะ โน้ตไว้นิดนึงด้วยนะคะ ว่าขออนุญาตไม่ล้างพวกปลาหมึกของสดอะไรอย่างนี้นะคะ ในรถบ้านนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ พวกอาหารสดเนี่ยมาแล้วอยากจะปิ้งกับบาร์บีคิวนะคะ ก็บอกพนักงานได้ค่ะ ให้พนักงานช่วยเหลือเราได้เลยนะคะ เตาอบนะคะ แล้วก็เตาแก๊สนะคะสำหรับ Airstream ของจริงนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเราก็ได้หยุดการใช้งานไปเพื่อความปลอดภัยค่ะสำหรับรถ Colorado จะมีตัวไมโครเวฟด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไมโครเวฟอาหารทานได้นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะคือตู้เย็นค่ะ วิธีเปิดคือกดเข้าไปนิดนึง แล้วเปิดออกมานะ ตู้เย็นที่นี่นะคะจะเต็มไปด้วย soft drink ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ก็แบบพวกโค้กสไปรท์แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับเซตแบบนี้นะคะ ฟรีทุกวันนะคะ เป็นเอ่อ complimentary ค่ะ รวมอยู่แล้วในราคาห้องพักนะคะ ถ้าเกิดพักหลายวันก็เขาจะมาเติมให้ทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวยันจะไปแอบถ่ายโซฟาของอีกรถนึงนะคะ เพราะว่าโซฟาเนี่ยสามารถ turn เป็นโต๊ะอาหารได้ด้วยเรียกพนักงานมาช่วย turn ให้ได้ค่ะ เข้ามาจะเห็นว่าได้ set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี trick นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีโต๊ะเล่นบอร์ดเกมหรือว่ารับประทานอาหารเนี่ยนะคะ แล้วก็จะนั่งข้างในแบบเอาพื้นที่ด้านในใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้นี่พอเลื่อนปุ๊บนะคะ จะเห็นว่าที่นั่งข้างในก็จะมี space มากขึ้นค่ะ เป็น trick ง่ายๆในการนั่งแล้วรู้สึกสบายขึ้นนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นตู้ค่ะ เริ่มกันจากตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักตรงนี้นะคะ เป็นเอ่อเกมค่ะ ก็มีตัวเกมเพนกวินใช่ไหมใครเคยเล่นบ้างเนี่ย ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นอูโน่ค่ะ ทีวีค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะม่านเราสามารถที่จะเปิดเพื่อดูวิวได้ค่ะ ทางด้านขวาค่ะ ถัดออกไปตรงนี้ก็จะเห็นเป็นวิวของบึงนะคะ ซึ่งเป็นบึงที่ทาง campsite ปราณบุรีเนี่ยเอ่อเขาได้ขุดเอาไว้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับผู้เข้าพักได้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้าพักและอยากจะชมวิวพระอาทิตย์ตกเนี่ยสามารถที่จะนั่งชิลๆบนเตียงเนี่ยค่ะแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกได้เลย ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันก็จะเห็นวิวด้านนอกนะคะ รวมถึงไฟหัวเตียงด้วยค่ะ วิธีเปิดก็คือหาจุดตรงนี้เนาะแล้วก็เปิดด้วยการผลักนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ควบคุมอุณหภูมิเพื่อนๆที่ต้องการปรับอุณหภูมิในห้องนะคะ ให้เรียกพนักงานมาปรับได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ควรปรับเอง ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า Colorado เนี่ยเตียงจะใหญ่กว่าไวโอมิงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็คือเป็นการนอนที่สบายมากๆเลย ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะ ซึ่งสามารถที่จะลากเปิดแบบนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ ห้องนี้ที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะ นี่ก็ที่เก็บของแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีที่เล่น ดี วี ดี ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เตรียมมานอนกันแบบชิลๆเลย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ เราก็เตรียมหนังเตรียมอะไรมา แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม และนี่ก็คือห้อง Colorado นะคะ ซึ่ง Airstream Campsite ปราณบุรีเนี่ยจะมี Colorado ทั้งหมด สี่ คัน และมี Wyoming ทั้งหมด ห้า คันค่ะ